ที่เด็กผู้ชายสองคนไปช่วยจนเขาสำเร็จความใคร่สำนักพุทธบอกว่าคุณต้องสึก
แล้วตอนรู้สึกยังฮะ
แต่พระผู้ใหญ่บอกว่าแค่ปาราชิก
เฮ้ยสังฆาทิเศษ
สังฆาทิเศษ
ผมก็อยากให้พระผู้ใหญ่องค์นั้นสึกและให้คนสำนักพุทธมาบวชแทนนะฮะ นี่คืออยากจะฝาก
ครับหมอปลาวันนี้เตรียมอะไรมาต้อนรับอ่าทิศมหาไพวัน
มหาไพวันเขาบอกผมว่า เขาอยากบวชแทนผม แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะเข้าแก๊งผมหรือเปล่า
รู้ได้ไง
ถ้าจะเข้าแก๊งต้องทำยังไงครับ
นี่ไงครับ
มาดิมาดิมาดิ
อ่า อ่าอ่าอ่านี่
เดี๋ยวมีเจ้าของหรือเปล่าต้องถามนี่ก่อน
เฮ้ยมีเจ้าของมาทุบเลย
เดี๋ยวจะดูว่าอ้วกหรือเปล่าสารฮะ
อ้วกไหม เฮ้ย มันไม่เหนียวนะ มันต้องมีน้ำมูกออกน้ำตาออก
เดี๋ยวเดี๋ยวล้วงคอก่อน
ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ทิพย์
ได้ได้ได้
ผมแย่ครับผมแย่
นี่ไง
ผมแย่
หมอปลา
แล้วทำไมต้องมีอันนี้ด้วย เพื่ออะไรทำไมต้องมี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณ
เพราะว่าผมอาจจะ
เอกคงมาด้วยไหมพี่ป๊อปเดี๋ยวมาฮะเอกเอกอยู่ข้างหลัง
อันนี้คือ เดี๋ยวไม่บอกยูนิฟอร์มงั้นจะเอามาให้
สวัสดีฮะสวัสดี
เปลี่ยนยูนิฟอร์มกัน
อันนี้มีนิกกี้แล้วก็ เมาส์ แล้วก็ พี่มหาไพวันนะพิชิต
แล้ว ทำไมให้มา
คืออยากจะบวช
เพิ่งศึก
เนี่ยทุกครั้งที่
ไม่ไม่ คือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มหาคือผมอยากรู้ว่าพอบวชแล้วอ่ะ มันจะเป็นยังไงทำไมมหาถึงอยากจะสึกนี่คือความรู้สึกนะผมว่าเคยบวชแค่เจ็ดวันแต่มันยังแต่มันยังเข้าถึงรสธรรมไม่ถึงมหา ทำไมทำไมถึงไม่จะได้
จะไม่ถึงรถประจำเนี่ยมันจะถึงรถอย่างอื่น
รถอะไรรถอะไรรถดีเหรอ
ไม่รู้รถอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่รถประจำแน่นอนนะ
ไม่ผมก็อยากจะบวชสักเดือนแล้วผมก็อยากจะ ถามพวกพระผู้ใหญ่เพราะผมเรียนไม่เป็น
เอกเดี๋ยวมานะฮะเอกเดี๋ยวมา
คืออยากลองนะตอนนี้คือก็เมื่อมหาบอกว่าจะมาทุบแทนผมผมก็อยากจะฝาก เนี่ยคนป่วยผมอะให้มาหาสักสองสามเดือน หรือบางทีผมอาจจะไม่สึก
อืม
เนี่ยจริงๆนี่คิดวันวันวันนี้คิดคิดขึ้นมา จริงๆวันนี้อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
อืม ไปดิ
อยากจะบวชจริง
เดี๋ยวคุณก็ไปทุบกุฏิเขาวุ่นวาย
ๆไม่ใช่ผมไม่ได้วุ่นวายผมก็อยากรู้ว่าทำไม
ธุรกิจปลากระป๋องธุรกิจปลากระป๋องก็กำลังไปด้วยได้ดี
ก็เดี๋ยวให้คนข้างหลังทำไป ให้คนคนข้างหลังทำไปไง เนี่ย แต่ผมว่า เอ่อ ได้พี่จ่าสีอยู่ไหนอะ
ทำไม
เพราะ มหาแกเป็นคนไม่มีสี
เอา
คืออยากจะเอาสีให้สักกระป๋องหนึ่ง
เอาไปทำไมฮะ
จะได้มีสีไง
จะได้เป็นคนมีสี
จะได้มีสีไม่ใช่เสียจะได้มีสี
อ๋อ
เพราะมหาไม่ชอบไม่ชอบสีไง
อ๋อ
เข้าใจยัง
อยากให้อยากให้อยากให้ไปอยู่ในรายการจังเลยวันนี้
คือ
อยู่ในการ
เฮ้ยใครเอาน้ำสีให้มหาหน่อยดิ
นี่ไงน้ำสีกำลังเปิด
สีอะไรมามามา
ไปกำลัง
สีอะไรไม่ได้สีเหลืองสีเขียวสี
สีแดง
มีสีแล้ว
อ่ะนี่นี่เนี่ย
กินได้แล้วนะ
ไม่ใช่
เข้าหรือเปล่า
ไม่ใช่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 
ทำไม
คิดขอโทษนิดนะ
ทำไมฮะ
ผมขอเอาสีรถ
เฮ้ยไม่เอา
จะได้มีสีกับเขาไงนิดเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดียว
ไม่ได้เปิดกินอยู่แล้ว
เพราะ
อ่ะกินได้ไหม
คนมี สีไม่เอาเขาเลยไง คนมีสีไม่เอาเขาเลย เข้าใจเข้าใจเข้าใจที่ผมพูดยัง
กินแบบกินแบบไม่กิน
เอาไมค์ตัวให้เสร็จแล้ว
ได้แล้วยกขึ้นสูงมาสูง
แป๊บนึงถาม
ทำไมฮะนี่ทำไม
ก็อยากให้
พอพออันนี้ไว้ก่อน
เอ้า
ค้อนนี่ค้อนหนักมากนี่ค้อนที่ใช้จริงอันนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหหนักมากนะเนี่ย
เนี่ย
อ่ะทำไงต่อครับ
แล้วก็มี
สามวันกล้ามขึ้น เอาเลยไหมครับ
เอาเอาเลยไหมครับ
วันแรกคุณก็เอาเลยเหรอหมอปลา
ก็
คุณอะไรของคุณเนี่ย
ก็ผมบอกแล้วจะเข้าแก๊งผมว่าหนึ่งที่จะต้องเตรียมรับหมายสาร
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปดูเอกนะฮะแป๊บหนึ่งขออยู่กับพี่ไพวันแป๊บหนึ่งนะฮะเอกหายแล้วปากบวมหายนะฮะไม่ไม่บวมนะปากไม่บวมนะ
ได้นักข่าวนี่แหละ
ให้เลย
นะฮะว่างกันเลยฮะทำไมฮะ
เอาเช็ดเอาเอาเอาอันไหนก่อน
มีอยู่สามมีอยู่สามสี่ช่อง
นี่ไง มันก็ต้องทุบสัมภเวสีไงเนี่ยทิศ
เนี่ยเอามาจากไหนก่อน
ขอโทษขอโทษทิศ
อันนี้เอามาจากไหน
เอานี่ก่อน
อันนี้เอามาจากไหน
ผมอยากให้ทิศทุบกุมาร
ไม่มีเจ้าของนะต้องพูดก่อนไม่มีเจ้าของนะ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ทิศอะมีมารผจญเยอะมากเลยนะนี่ทุบกุมารกันเลย
มันอยู่ตามไปอ่ะ
ฮะ
เอาวันนี้ไหม
เอาวันนี้อันนี้ก็แตกดิ
เอออันโต๊ะแตก
เดี๋ยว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 
เริ่มเลย
แป๊บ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 ทิศแป๊บเดี๋ยวทุบทั้งเก้าอี้เลยให้
พี่หมอผมเป็นคนไม่ชอบใช้ความรุนแรง เริ่มเลยสงสารน้องอย่าทุบน้องเลย
เนี่ยอย่าตั้งเอาทุบทั้งเก้าอี้ทั้งอะไรเลย
ต้องครบถึงจะเข้าแก๊งได้งี้เหรอ
ใช่ครับไม่งั้นผมไม่เข้าแก๊ง
แล้วคุณไปเอาของคนอื่นมาเดี๋ยวผิดกฎหมายทำลายทรัพย์สินนะ
ของของใครไม่มีชื่อติดไม่มีชื่อติดอ่ะโอ้โหเป็นไงเป็นไง
ผ่านไหมพี่
ผ่านผ่าน
ผ่านนะ
ทีเดียวรู้เรื่องเลยทีเดียวรู้เรื่องเลยอ่ะทีเดียวรู้เรื่องเลย
ก็ได้นะ
อ้าวสาร
อันนี้ของใคร
ไม่ต้องกลัว
แนวลงนี้ดีกว่า
อ้าว
ทุบลงทุบลง
อ้าว
ทุบลง
ไม่มีเจ้าของนะหมอปลา
อ่ะ นี่
ลงตรงๆนะครับ
โอ้โห
พอแล้วโอ้โห
ทิศถีบนะตีถีบถีบตีถีบถีบตีถีบอ้าวสุดยอดเข้าแก๊งเราได้แล้ว
ได้อยู่
เข้าแก๊งได้แล้ว
คุณทำไมต้องให้อาตมาก้าวร้าวด้วยพี่
อาตมาที่ไหนเดี๋ยวก่อนเอาแล้วเอาแล้ว
ยังลืมอยู่เลย
เอาแล้วอาตมาได้ไง
ทำไมพี่ต้องให้ผมก้าวร้าวด้วยพี่หมอ ผมอุตส่าห์จะมาในลุคแบบดี
ไม่ผมผมผมว่าช่วงที่มหาท่านบวชท่านโดนเยอะ ทีนี้นะ
เอามด
มดดำไม่มด
นี่มดไม่กัด
มดก็คือพวกสัมภเวสี
ไม่ไม่กลัวสัมภเวสีกลัวมดฮะ
ไม่ไอ้พวกนี้ก็คือไอ้พวกไอ้พวกอะไรพวกที่มันจับตอมมหาตอนที่บวชยังไงไม่มีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวขยับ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 นิดนึงดีกว่า
ทัน
อ่าโอเค
ขาไปทางนี้อ่า
เหยียบได้ปะเนี่ย
ได้ได้มีอะไร
นี่อันอันนี้ถือว่าผ่าน
กลัว ผ่านผ่านเข้า
ผ่านแล้วนะ
เข้าแก๊งหมอปลาได้
อ่า
รับรับอยู่ในแก๊งเลยใช่ไหมฮะ
แต่แต่แต่แก๊งหมอปลาเนี่ย
ไอ้ดูสามดีๆไหม
โดนแน่นอนทิศ
ทำไม
ทัวร์กับหมายสาร
ได้ถ้าไม่มีคดีอยู่แก๊งนี้ไม่ได้ฮะสโลแกน
ถอยนะพูดถอย
ไป
ขยับเข้ามาหน่อย
ล่าสุดก็ต้องหาผู้คุ้มกันแล้วฮะเดินทางไปไหน
เอ่อพรุ่งนี้คิดว่างสะดวกไหม ไปมีงานเผาศพน้องที่โดนอ่า
โอ้
ที่กรุงเทพ
ให้ผมได้ร่ำไรไปลาญาติก่อนเธอไปหาญาติก่อนเพิ่งสึกมา
เอาแล้วคืนนี้นอนที่นี่นะ
ไปหายงหาญาติ
คืนนี้นอนนี่ก่อนนะ
แถวๆนี้ฮะนอนแถวๆนี้
ไม่นอนที่บ้านผมเลยคืนนี้ต้องกินหมูกระทะกันไง
โอเคได้
เดี๋ยวอาจจะเชิญพระมหาสมปองร่วมปาร์ตี้หมูกระทะ
ไลฟ์สดเลยเวลาเรากินเราไลฟ์แล้วคอหาแก
ไม่
เดี๋ยวมาฮะเดี๋ยวกำลังมายังไม่ถึงเดี๋ยวยังไม่ถึงยังไม่ถึง
แล้วแกมาไง
หลงทางอยู่ครับพี่หมอ
หลงตลอดฮะมาสองครั้งสามรอบหลง วันนั้นดีฮะได้เด็กกำลังต้มน้ำอะไรอยู่ไม่รู้นะมาส่ง นะฮะ
อ่ะ
เห็นไหมทั้งมือทั้งเท้าพร้อมฮะพร้อมรบ สีก็
โอเค
ได้ยินใช่ไหม
สีแต่ว่างานเนี้ย
สีอะไรฮะ
อ่า
สีทนได้
อ๋อ
อ่ะหมอปลาครับอ่าพอได้เห็นท่านมหาในในลุคนี้แล้วเป็นยังไงบ้างผมก็อยากเห็นแกในในชายผ้าเหลืองจริงๆ
คือถ้าตามถามความคิดผมอะอยากให้อยู่ท่านอยู่ในชายผ้าเหลืองเพราะว่าอะไรรู้ไหม บางทีเรามีเคสบางเคสที่มันเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์เนี่ย เราอยากให้ท่านพูดหลักของความจริงในศาสนาพุทธนี่คือจุดประสงค์หลักเลย เอ่อพอทุกวันนี้รับเห็นอยู่แล้วว่า
ฮัลโหล
ทุกทุกที่
ดีไหม
เขามีการปกป้องกันเอง
ได้
ไม่รู้จะปกป้องทำไมแต่ไม่เคยปกป้องศาสนาพุทธเลย
แล้วก็เอาเอาก่อน ตอนเนื้ออ่อนจะไม่เป็น
แต่ปกป้องพรรคพวกปกป้องทรัพย์สินปกป้องลาภเกียรติยศอย่างเดียวเลยแต่มาปกป้องศาสนาพุทธตามหลักคำสอนของ
อ่า ไก่
พระพุทธเจ้าเนี่ยมันหาแทบไม่ได้แล้ว ก็อย่างที่ผมพูดนะฮะ
เดี๋ยวแม่ ค่อยว่ากัน
พระ
ดูแลแม่ด้วยนะ
มีเด็กแค่สำเร็จความใคร่
ได้จ้ะได้ครับ
ผมบอกว่าแค่ปาราชิก
เดี๋ยวเจอกันครับ
ต่อไปก็ล่อกันอีกแล้วฮะชักให้เสร็จเลยชักได้ทุกวันเลยงั้นนะฮะ ก็จะบวชหาพระแสงทำไมกันนะ ก็นี่คือ มันเป็นแบบนี้ แต่พอมาเป็นฆราวาสเนี่ย อันนี้บอกก่อนผมไม่ได้คิดว่าทิศจะมาแย่งงานหมอปลาหรอก หมอปลาจะไปบวชแทนครับ
โอ้ยพี่หมอ ผมก็ไม่แย่งงานคุณหรอกงานคุณแต่ละประเภทอะ
ทำไม
อายุสั้นฮะดูทรงแล้วแต่ละงาน
ไม่สั้น
ไม่สั้น
มหาไม่สั้นเลย
อืม
แต่ก็คือทีนี้ก็คือเป็นกันเองนิดหนึ่งเท่านั้นแหละ แต่ก็ มันเสียดาย
เดี๋ยวได้ก็ไปบวชแทนดิ
บวชแน่ บวชแน่
<laughs>
เอ่อองค์การศาสนาพุทธสั่นสะเทือนแน่นอน
อันนี้
จริงๆ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอหลวงพ่อปาไปแล้วเดี๋ยวรู้เลย
ไวๆเนี่ย ผมผมไม่ผมไม่เป็นหลวงพ่อผมเป็นพระลูกวัด ผมเป็นผมเป็นพระลูกวัด
หลวงพ่อปาวัดอะไรฮะวัดได้ถ้าใจถึง
พระดูดวงทั้งหลายนะพระปลุกเสกทั้งหลายนะ
นี่ นี่
ผมเป็นพระลูกวัดมันเลยอะไรผมไม่ได้ ผมผมมีสิทธิ์บวช แล้วผมก็คิดจะบวชวัดที่เจ้าว่ากำลังใกล้มรณภาพ
วัดไหน
ก็ไม่รู้วัดไหนเจ้าว่าใกล้มรณภาพ
ได้รับมรดกแทนใช่ไหม
ใช่
หมอปลานอกจากเตรียมของอันนี้มาต้อนรับแล้วมีอะไรต้อนรับ
เนี่ยเสียเสียก็เตรียมหมูกระทะทำไม
เตรียมหมูกระทะไว้ถวายเลย
ทำไมถึงเตรียมหมูกระทะอ่ะ
ถวายอะไรเสีย
ถวายอะไร
อ๋ อพูดผิดแล้วใช้ศัพท์ผิด <laughs> อ่าไว้ฉัน
เตรียมหมูกระทะไว้ให้
ทำไมเรื่องหมู
เอ้ยไม่ใช่อีก มื้อแรกมื้อแรก
เสียเปียทำไมเรื่องหมูกระทะวันนี้
อ่าเป็นมื้อแรกมื้อพิเศษไง
มันของหมูหมูไง
ของหมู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 ไม่ใช่
หมูหมูต่อไป ชีวิตของมหาเนี่ย
อะไรชีวิตจะได้มี
จะเป็นเรื่องหมูหมูเรื่องกล้วยๆไง
ง่ายๆขึ้น
แต่มันไม่เกี่ยวกับพระผู้ใหญ่ที่ฉันหมูกระทะที่เชียงใหม่นะไม่เกี่ยวนะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงนะ
คุณก็ขยัน
ไม่ใช่นะ
คุณก็ขยัน
พระพระพระผู้ใหญ่ เห็นมั้งเปล่าที่เขาฉันหมูกระทะที่เชียงใหม่ทางเหนือ พระดังๆทั้งนั้นเลยเห็นกันหรือบ้างหรือเปล่าแต่อันนี้เขาไม่ได้เป็นพระนะ เขาเป็นทิศ
แต่ถึงมามากก็มันก็ไม่ถึงช็อกโกแลต
นะ
ให้สังฆาทิเศษ
แต่มันสมควรไหมล่ะ
ไม่ทีมงานทำไมไม่คุยกันก่อนที่มาให้สัมภาษณ์นะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ก็เสียงทุกที่จะโดนฟ้องอยู่แล้วครับเสียงทุกอย่างทุกอย่างคือเสียง เราเอาสดๆนะเราเอาสดๆใช่
อ๋อสดๆเราชอบความเรียว
หมอปลาแล้วแล้ววันนี้ให้มาหานอนไหนเนี่ย
เหนื่อยฮะ
โอ้เรื่องที่นอนไม่ต้องกลัว เดี๋ยวอาจจะนอนกันทั้งคืนอ่ะ
ฮะ
อาจจะนอนคุยกันทั้งคืนพูดเล่น
อ๋ออ๋อ
มาหาทุบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เพื่ออะไรก่อนฮะเมื่อกี้
ดีขึ้น
เพื่ออะไร
เพื่อให้รู้ว่าตอนนี้มหาเนี่ยเป็นฆราวาสแล้วนะ
แล้วจะลุยแล้วพร้อมทุบพร้อมลุย
พร้อมทุบ พร้อม ได้เราสัมภเวสีไอ้พวกกัดพวกแอ่งพวกหาเหวอะไรไม่รู้นะ
อืม
อ่ะโอเคนะพอนะอย่าให้เที่ยวนานไป <laughs> เมื่อยแขน
ได้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ติดตั้งแต่พวกมึงสัมภาษณ์แล้ว
จะรอหลวงพี่สมปองหลวงพี่สมปองมาเจอ
ถึงไหนแล้วลูก
อะไรเนี่ย
เหลืออีกหกกิโล
ตากล้องฮะตากล้อง
ครับ
ครับ
เมื่อยมั้ง เหนื่อยไหมก่อน
เมื่อย
หาเอกกันดีกว่าปะ
ไปไปไปก่อนเลยเดี๋ยวถ่ายงานก่อน
รู้เรื่อง
คนดูเท่าไหร่ สามสิบเองขึ้นตั้งนานแล้ว
ยี่สิบแปด เดี๋ยวไปหาเอกกันฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอกเอกเอกอยู่ไหนเนี่ย
ปล่อยสายไปดิปล่อยไปเลย ปล่อยเดี๋ยวดึงเอาอันนี้ปล่อยเลย เออปล่อยลงพื้นเลย
ทำอะไรอ่ะ
เอาหัวไป
นู้นเป็นโกบอย
นี่นี่นี่ปลั๊กอยู่นี่ไม่ใช่เหรอห้องนี้
นิกกี้
เข้าทางนี้
หาเอกก่อน ไม่รู้อยู่ไหน ตามหาตัวยากครับช่วงนี้
เปิดกระจก บานเนี้ยกระจกบานเนี้ย บางอยู่ตรงกระจกอ่ะ
เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้ว เจอตัวเขาแล้ว เอฟ ซี มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ เอกมาแล้ว มาแล้วนะฮะ
สัญญา
คุณ
ไม่รู้จริง
คุณทำอะไรเนี่ย
กรีนแวร์มันเขาพิมพ์ผิดเป็นกรีนแวร์เป็นพิงค์มันเป็นยี่ห้อบริษัท
เข้าบริษัทอะไร
ว่าไทยแลนด์ดูดิ ความรู้สึก sensitive ใน language จะพูดยังไงเนี่ย
ปากหายแล้วนะครับปาก
ไม่รู้นะนะทางนี้ว่านานาในบิน่า ฉันไม่ว่าดังลอกไม่เสร็จเชื่อดิ เชื่อดิอันนี้ผมว่าถูกต้องตามพระประสงค์ของแก ต้องยืนให้แกคือว่ายังลอกไม่เสร็จ
หายบวมยังครับหายบวมแล้ว นี่นี่นี่คุณคุณมาเข้ากล้องแป๊บหนึ่งดิ
ไม่มีมือถือหรอก
เอฟ ซี บอกคิดถึงมากเลย
อีเอิญเขาว่าอีเอิญเลิกกับมันก็ หายแล้วครับ
หายแล้ว
โรคโรคอะไรก็หายหมดแล้ว
หายหมดแล้ว
หาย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 อายอายอาย
<laughs>
ทองแท้แน่
ของแท้แน่นอน
เขาว่ารู้ความลับตรงไหนนะครับเขาให้ร่างขาวเพียบแบบคนนี้
อ่าฮะ
คือเตี้ยหมาเติงลูกสาวเขาผมว่าคันเนี้ยว้ายเชมา
ไหนไหนไหนของใครของใคร
แจ้งไหนตัวรถนักการเมือง
คุณไปไหน
ผมไม่
เฮ้ย ไม่นั่งอย่างนั้น
ไม่ต้องลากไปก่อนผมผมลากลากทางแกเป็นนอนดอน
มานั่งนี้มา ฐานราบอีกแล้ว
ท่านดูดิว่า พูดไม่เป็นแล้วอ่ะ
คือ
พูดไม่เป็นเลย
ห้ามไม่อยู่แล้ว
ถ้าไม่อยู่เลยเฮียทวิตพีเนี่ยมันทวิตพบตัวเฮียที่ว่า front door and the back door
<laughs>
มึงดูทวิตพบมากกว่าใคร
เอกหายแล้ว หายแล้วฮะหายแล้วฮะ
ดูเรื่องทวิตพบมากใครนะ มันดูทวิตพบเนี่ยใครเป็นภาพของใครดูที่หน้าผม
เอกหายแล้วนะฮะ
ลงตาแรกที่อองคือจูออง
เอฟซีไม่ต้องเป็นห่วง
โดยดอกไอดอกเนี่ยที่ว่าไอดอกเนี่ยได้โดกิโดเอง
เอาละเคยนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตัวลูกสาวตาย
อ่า เดี๋ยวนะครับ ผมขอลงก่อนเนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวตอนเย็นนะฮะ
โอ้โห
เวลาเดิมประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับ
คุณตาชาวปัญหาโอ้โห
คืนนี้เจอกันแน่นอน
คุณต้องของขวัญมาเกิด
นะครับ
ที่เกียบบุหรี่ในรถยนต์ญี่ปุ่น
บอก เอฟ ซี ดิ ทุ่มสองทุ่มเจอกันแน่นอน
คือมันเครื่องตัวกันเมื่อวานมาเกิดของเขาแน่นอนคือของเขาจินหน้าหลังตูด
โอเค อือฮึ
ที่หน้าหลังตูดสีตูดชมพูกัน
โอเคฮะ เอฟ ซีขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ
อารมณ์เพลง
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
อันนี้เขาไปยืนทางเทียบรุ่นได้ทางเดอะล็อกเกอร์